แอโร่ซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยช่วยกิจการไทยรายย่อยโปรโมทฟรี ไปชมกันเลยจ้า
ร้านป้าเพลิน หอยนางรมสาขาสอง จำหน่ายหอยนางรมสด ปลีกส่ง ทั้งน้ำจิ้มรสเด็ด อยู่บนถนนอ่างศิลา บางแสน เยื้องฝั่งตรงข้าม ร้านเปียกมันทะเล ร้านมะม่วงแพรทอง มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง หอมหวานขายตลอดปี อยู่ติดถนนเทพคุณากร ก่อนถึงวัดหลวงพ่อโสธรขาเข้าวัด จังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผักกาดดองตลาดน้ำวัดลำพญา มีของดองหลากหลายปลอดภัยไม่มีสารพิษ ขายมากกว่า ยี่สิบ ปี อยู่ตำบลลำพญา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ร้านป้าเล็กขายหมูหวาน เนื้อสวรรค์ หมูเส้น เนื้อเส้น ทำเองทุกเมนู สดทุกวัน อยู่ตลาดหัวรออยุธยา อยู่ติดถนน หน้าร้านทองรุ่งทรัพย์ ฟิลไลฟ์ไฟเดย์ ครัวซองทำเองทุกขั้นตอน วัตถุดิบสดใหม่ทุกวันใช้เนยจากญี่ปุ่น รสชาติอร่อยหอมกลุ่น อยู่ตลาดนัดศูนย์การค้ามาร์เก็ตเพลสคลองหนึ่ง หน้าคอนโดลุมพินี ร้านแก่นแก้ว ขายน้ำพริกปลาร้า กุ้งจ่อม น้ำพริกอื่นๆกว่า ยี่สิบ ชนิด เปิดทุกวัน อยู่โซนกลางลานจอดรถวัดหลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านสมุนหมูหันสาขาหนึ่งเครือสหพัฒน์หนังกรอบเนื้อนุ่ม พร้อมทานน้ำจิ้มรสเด็ด อยู่บนถนนมิตรสัมพันธ์ ใกล้ซอยมิตรสัมพันธ์ สิบเอ็ด ทางไปอ่างศิลา จังหวัดชลบุรี ร้านขนมไทยป้าสุก ขายขนมไทยโบราณ เช่นขนมตาล ขนมกล้วย กะทิสดใหม่คั้นเอง อยู่สี่แยกกองกำกับจังหวัดอยุธยา ติดถนนข้างร้านกรุงเก่าก๋วยเตี๋ยวเรือ
โฆษณาฟรีจากแอโร่ซอฟแฟนบอลชาวไทยช่วยกันอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายรายเล็กๆกันด้วยนะจ๊ะ